Amarinbooks Podcast.
พบกับสองนารีที่จะมาแย่งชิงการเม้าท์มอยสปอยนิยาย แบบแซ่บเด็ด เผ็ด มัน กับกิ๊กค่ะ และแนคค่ะใน Fictionary Podcast
ใน Fictionary สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอเค เราต้องนัดแนะกันก่อนอีกหนึ่งรอบไหมตัวเองแล้วแบบเอาวันนี้เราเปลี่ยนคนเปิดรายการไหมฉันเปิดรายการทุกรอบ เราเปลี่ยนเป็น
ได้มา
เด็กน้อยของเราดีกว่าอ่ะน้องเบลจัดสิ
ได้ ให้น้องบิว
บิวบอกอ่ะบิวช็อกไปแล้วหนึ่ง
มาเลยลูก
<laughs> บิวค้างเหรอลูก บิวเปิดรายการให้พี่หน่อย วันนี้จะให้บิวเป็นคนเปิดรายการให้พี่น่ะ
กลับมาแล้ว
<laughs> คือเมื่อกี้คือสัญญาณอยู่ดีบิวก็สัญญาณหายไป
ยังไง
เอออ่ะเปิดรายการพี่หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะนี่คือรายการ
ฮัลโหล
Fictionary ค่ะ
พอดแคสต์หายลูกเอาใหม่
แล้วพอดแคสต์ไปไหนก่อน
เอาใหม่ พี่ให้โอกาสบิวอีกหนึ่งครั้งเอาใหม่
ปกติไม่เห็นน้องเปิดอ่ะ
คือทุกคนวันนี้เราเราจะให้แบบน้องบิวทำการเปิดรายการบ้าง เราอยากจะรู้ว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้ว เปิดรายการได้หรือเปล่าเมื่อกี้ไปละหนึ่งเทคไม่ได้ เราจะให้เอาใหม่
โอเค
อ่ะบิวจัดการ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการ Fictionary Podcast ค่ะ
ในที่สุดก็เปิดได้แล้วนะครับทุกคน
ไม่เสียแรงที่แน็กปั้นมากับมือนะคะทุกคน
<laughs> วันนี้เรา ใช่เราก็กลับกันกลับกันมาอีกครั้ง กลับมาพบกันอีกครั้งสิ กับ Fictionary Podcast ของเรา อี พี ที่สิบสองแล้วหรือเปล่า <laughs>
สิบสิบสิบเท่าไหร่บิวอ๋อสิบสองอ่า
ใช่ สิบสอง สิบสองเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ เราข้ามมิติไปมา ข้ามมิติไป
อ๋อ
ใช
มาอยู่ที่
จริงด้วย
่
แล้ว ใช่
ด้วย
แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ครั้งนี้เราเราไม่ข้ามครั้งนี้เราอยู่ยุทธภพเราก็แบบปัจจุบันปกติ
ถูกไหมอ่ะถูก ถูก เฮ้ยไม่ มันเป็นอดีตสิกิ๊กอะ
ปัจจุเป็นปัจจุบันของยุทธภพไงของยุทธภพนั้น
ใช่ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในยุคยุทธภพเนาะ
อ๋อโอเค นั่นก็คือเรื่องเล่ห์รักประมุขพรรคมารนะคะทุกคนซึ่ง
ใช่ ฮึบฮึบ ยกขึ้นมาด้วยยกขึ้นมาด้วย
ใน อ่าตามที่พี่แน็กถือขึ้นมานะคะในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเล่มสามนะคะซึ่งเป็นเล่มจบของเรื่องนี้นะคะที่ทุกคนรอคอยกันนะคะแล้วก็ที่ในมือพี่แน็กนะคะคือแบบ Vbox นึกนั่นเองนะคะซึ่งสามารถใส่หนังสือได้ทั้งสามเล่มและก็มีพรีเมียมด้วยซึ่งพรีเมียมเนี่ยใครที่ซื้อ
ใช่
box จะได้อะไรบ้างพี่แน็กพี่แน็กยกขึ้นมานะอันแรกนะคะก็จะได้เป็น
แป๊บนะแป๊บนะพี่หาที่วางก่อนใจเย็นๆใจเย็นเนี่ยกิ๊กทุกทีกิ๊กทำลายพี่ทุกทีทุกทีเลย
เอาก่อน
เอามามาอันแรกนะคะ
มาค่ะ
ก็จะเป็นเซตที่คั่นหนังสือนะคะ
เป็น
ลายตัวละครทั้งหมดหกชิ้นนะคะ
เอ
ทุกคนนี่ถ้าใครได้อ่านก็จะรู้ว่าอันไหนเป็นใครอันไหนเป็นใครนะคะ หรือถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกข้างใต้ได้เผื่อน้องบิวเขาใจดีใครคอมเมนต์ถูกเขามีรางวัลให้อะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะพี่แนกเนาะอ่ะ
ใช่ใช่อยากจะบอกว่าเรา
อ่าโชว์ทีละอัน
เราแอบมีรางวัลเซอร์ไพรส์นะถ้าสมมติว่าน้องบิวเล่นนะ
อ่า
มาบอกพี่ได้นะ
อ่าเออโอเค
เออ
อ่ะ
อุ๊ย
และอันต่อไปนะคะ
เฮ้ยแต่
นั่นก็คือ
แต่จะบอกนะ
จิบินะเป็นจิบิตัวน้อยเดี๋ยวพี่แนกโชว์จิบิสิ
ว่า ไม่น้อยเว้ยเอาจิบี้อะไรมาน้อยตรงนี้
กิ๊กไม่เห็นหน้าพี่แนกเออมาแล้วมาแล้วมาเอาจิบิจิบิเรา size big อ่ะ size big
เอาอะไรมาน้อยบังหน้ากูมิดแล้วเนี่ยนี่สองตัว
สองตัวนะคะซึ่งของแถมทั้งสองอย่างที่พี่แน็กถือโชว์ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ
นี่บังหน้าฉันมิดเลย
ทุกคนทั้งจีบีสองตัวแล้วก็เซตที่คั่นหกชิ้นเนี่ยจะมีแถมแค่เฉพาะใน Vbox เท่านั้นนะคะสำหรับในเล่มที่คนที่ซื้อเล่มแยกเนี่ยจะไม่มีนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะก็คือ
พรีเมียมมากๆ แล้วก็ลายบล็อกพี่แน็กสวยมาก
อันนี้ ใช่จริงแตงรู้ป่ะทุกอย่างอะวางอยู่ที่พื้นข้างๆฉันแล้วที่ฉันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยคือต้องหยิบให้พวกเธอ
โชว์ของแถมหนึ่งแบบนี่ พี่แน็กก็คือทำเพื่อทุกคนแล้ว
โอเค นี่นะคะคือลายบล็อกเฮ้ยฉันฉันว่าฉันต้องติดการเบลอร์ภาพหรือเปล่าทุกคนใช่ไหม
นี่ ใช่ใช่ถูกถูก
ฉันผิดยังไงใช่
ชอบรอยยิ้มพี่กิ๊กตอนนี้มากเลยอะ
เอาฟิล
ทำไมอ่ะ
กิ๊กดูระแวง
<laughs> ไม่ระแวงว่าพอมันเปิดภาพเบลอร์มาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหลังโอเคเขาเก็บห้องแล้วอ่
อุ๊ย
เก็บห้องแล
าว่าไป
้ วเออตรงนี้คือเราสั่งซื้อไปหรือเปล่าหนังสือเราหรือเปล่าใช่อันนี้ค่ะ
อ่า มา บิวบิวถึงก็บอกว่ารอยยิ้มพี่กิ๊กระแวงมากว่าพี่แน็กเปิดภาพมาจะเกิดอะไรขึ้นโอเคมันเก็บห้องแล้วทุกคนมาดูลายบล็อกนะคะทุกคนสวยมากแล้วเรามีปั๊มฟอยล์ด้วยใช่ป่ะพี่แน็กเรามีปั๊มฟอยล์ใช่ไหมตรงนั้นอ่า
นี่ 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 สวยจริงสวยจริง ใช่ทำฟอยล์บุบบิบตรงนี้นี่สะท้อนแสงให้เลยนี่นี่
อ่าโอเค
อุ๊ยสวยมากอ่ะ
สวยงามจริง
สวยจริงสวยจริงแล้วก็คือแบบใส่หนังสือได้พอดีมากรวมทั้งใส่พรีเมียมแล้วก็ใส่ปกได้สบายเลย
ไม่แน่น ใช่ แล้วก็ใครที่ห่อปกใช่ค่ะตามที่พี่แน็กพูดเลยนะคะสำหรับบล็อกนี้เราทำเผื่อที่สำหรับใส่ปกแล้วก็ใส่พรีเมียมที่แถมมากับบล็อกด้วยนะคะสามารถใส่ได้จะไม่แน่นจนเกินไปเนาะ
ถูกต้องเฮ้ยแต่อยากจะอวยพรีเมียมมากเลยอ่ะชอบกระดาษอันนี้มากเลยอ่ะมันเป็นแบบด้านๆอ่ะฉันชอบน่ะ
ใช่ใช่เป็นกระดาษด้านนะคะแล้วก็จะหนาขึ้นมาหน่อยไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นเซตที่คั่นแบบบางๆงองแงงนะทุกคนเป็นกระดาษหนาหน่อย
อืม เฮ้ยหนาจริง เออ เดี๋ยวเอาที่ขึ้น ในเล่มมาเทียบซิไหนอ่ะเออเออใช่หนากว่าที่ขั้นในเล่มว่ะ
มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าที่ข้างในมันจะเป็นกระดาษแบบบางกว่านิดนึง
ใช่ เออใช่ใช่อันนี้หนากว่าเยอะเลยโอเคเลยเฮ้ยแต่
ทุกคนต้องไปจัดบล็อกกันนะคะ
ขอดูโปสการ์ดในเล่มหน่อยค่ะ โปสการ์ดในเล่ม
เออเออใช่ Nexty
สวยมาก
โปสการ์ดวัซันถูกถูกถูก
สวยไหม เรา เราต้องมาดูโปสการ์ดทั้งสามเล่มนะเหมือนวันนี้เรามาอวยเรามาอวยจริงๆก่อนที่เราก่อนที่เราจะแบบเข้าเนื้อเรื่องเล่มสามเนอะเราก็อวยกันก่อน
<laughs>
อ่าใช่เรามาอวยพรีเมียมกันก่อนจริงอ่ะเป็นรูปที่เป็นมี
นี่ทุกคน อืม
fan art อยู่แล้วนะคะแล้วทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็ไปเจรจาเจรจาขอซื้อมาเราซื้อมาอย่างถูกต้องนะคะทุกคนเราเสียเงินซื้อมาเพื่อเอามาทำเป็นพรีเมียมแถมให้กับทุกคนนะคะยังไงฝากอุดหนุนด้วย
ใช่แล้วครับ
เล่มปกเอ่อโปสการ์ดเล่มสามนี่ฟินมากเลยนะเพราะว่าเป็นรูปเขาแบบ
ใช่
คริสคิสคิส
เฮ้ย เรา เราไม่เคยมีโปสการ์ดแบบ
kiss kiss กันอะไรอย่างงี้
kiss kiss แบบนี้มาก่อนเลยนะจากที่ฉันเห็นของ rose มาหลายๆเล่มนะยังไม่เคยแบบ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เจอแนวนี้นะจ๊ะจริง
เล่มนี้ก็พิเศษหน่อยอ่ะมาว่าด้วยเรื่องของแถมโปสการ์ดบล็อกได้ๆไปแล้วแล้วมาเข้าเนื้อเรื่องกันไหมทุกคน
ๆอ่ะ ดีมากอันนี้ก็เป็นแบบต้องบอกว่าเป็นเล่มจบแล้วเนาะของซีรีส์เรื่องเล่ห์รั่กประมุขพรรคมารนะคะทุกคน
อ่ะ ใช ใช่ ใช่เราก็จะเห็นว่ามีคนถามเรามาบ่อยมากเลยเนาะพี่แน็กน้องบิวเนาะว่าแบบอุ๊ยเมื่อไหร่จะออกเล่มจบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถามมาบ่อยมากออกแล้วจ้าทุกคนขอโทษที่ให้รอนาน
ใช่ตอนนี้ก็แบบ
นี้
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะเพราะว่าแล้วก็ในเล่มสามเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันเป็นเล่มจบเนาะปมอะไรที่มันค้างค้างมาจากเล่มหนึ่งเล่มสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาถูกคลายปมในตอน
โอ้
ที่เล่มจบเล่มสามนี้ซึ่ง ยืนยันนอนยันนั่งยันได้เลยว่าทุกปมที่นักเขียนเขาผูกมาเนี่ยมันจะถูกสับทำลายแล้วก็เฉลยทุกอย่างในเล่มนี้โดยใช่โดยที่เราแบบ
ที่ขาย
ใช่
ไม่ค้างคาใดๆทั้งสิ้นทุกปมจะถูกแบบคลี่คลายหมดแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ทิ้งเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ทิ้งเส้นเรื่องเส้นเรื่องใดหรือของตัวละครใดเลยอ่ะบางคนแบบอ่านเรื่องนี้แล้วแบบคู่หลักก็ชอบนะแต่ว่าเฮ้ยเราก็เป็นแฟนคู่รองเหมือนกันน่ะเราจะได้เห็นคู่รองไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องบิวบอกเขาไปซิสำหรับแฟนคลับของคู่รอง
เราจะไม่ค้างคา ใช่ อืม
บอกเลยว่าเห็นแบบ เต็มเต็มเม็ดเต็มเหนียวก็คือแทบจะเป็นเล่มแยกออกมาของแต่ละคู่แล้วอะ <laughs> คือแบบเต็มเต็มจุใจชอบคู่ไหนได้อ่านคู่นั้น
ใช่
ถ้าจะเป็นเล่มแยกแล้วอย่างนี้
เนี่ยแล้วการันตีจากอะไร การันตีจากอะไรการันตีจากความหนาของเล่มค่ะเพราะว่าอะไรคู่หลักฉันก็ใส่แบบจัดเต็มคู่รองฉันก็ไม่ทิ้งเพราะฉะนั้นมันก็เลยหนาเท่านี้ไงทุกคนทุกคนจะได้เต็มอิ่มกับทุกคู่ที่ตัวเองชื่นชอบแน่นอนนะคะอืม
หนามาก คือ ต้องบอกเลยว่าบล็อกนี้ออกมานึกว่าบล็อกใส่สี่เล่ม บล็อกใส่สี่ห้าเล่มหรือเปล่าเพราะมัน
เข้าใจ ใช่
หนามากแต่ละเล่มคือหนามากจริง
แต่แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเนาะเพราะว่ามันด้วยความที่มันหนามากอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีบางคนที่แบบกังวลเงี้ยพี่แนทน้องบิวว่าโอ้หนังสือหนาขนาดเนี้ยแล้วมันเป็นเรื่องแบบพีเรียดแนวยุทธภพเนี้ยมันจะมีออกทะเลหรือมีช่วงน่าเบื่อไหมแต่เราจะบอกเลยว่าเล่มเรื่องเนี้ยมันไม่มีช่วงน่าเบื่อเลยเนาะใช่ไหม
ๆ จริง อืม อืม เฮ้ย มันไม่มีจริงๆใช่คืออย่างที่เราอ่ะบอกมาตั้งแต่แบบเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วเนาะใครที่ตามดูเรามาตั้งแต่เล่มหนึ่งเล่มสองอ่ะเล่มสามเราก็ยังแบบพูดเหมือนเดิมจริงๆว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มันไม่ออกทะเลเลยแล้วคือปมทุกอย่างคือดีมากการผูกปมการคลายปมแล้วก็
ใช่
ตัวละครทุกอย่างคือแบบดีมากจริงๆไม่มีการทิ้งตัวละครใดๆเลยแม้แต่ตัวเดียวสำหรับเรื่องนี้นะ
ใช่ใช่
ปังสุด
ก็แบบการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครเนาะไม่ว่าจะเป็นคู่หลักหรือคู่รองหรือกระทั่งแบบตัวเด็กน้อยที่มีอาจจะแบบไปตกใครหลายๆคนมาคือคู่คู่น้องก้อนหินเนาะลูกลูกชายลูกชายใช่ไหมใช่ลูกชาย
อืม อืมลูกชายน่ะ
ผู้ชายค่ะ
สองคนนะของคู่หลักของเราก็จะมีคนที่เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วเนาะน้องก้อนหินอะไร
ลูกชาย เฮ้ยเห็นเห็นป่ะ
คิดถึงอยากเจอ
อ่ะฉันก็คือ
อ่าเล่มจบน้องจะออกมาไหมออกมาเยอะมากทุกคนจะต้องได้เห็นความน่ารักที่อ้อนของน้องอืม
ฉันก็คือ ใช่นี่ นี่
อ่าใช
ไง่ น่ารักไม่ไหว
อืมก้อนหินกับลินเอ๋อของแม่ น่ารัก
ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเอาจริงอ่ะคนอาจจะแบบ
น่ารักเลย
ชอบคนคนคนโตมากกว่าเนี่ยเพราะว่าคนโตเขาจะมีความขี้อ้อนมากกว่า
โต
ใช
หน่อยแต่คนเล็ก่เขาก็จะแบบว่าไปทางแม่เนาะเหมือนแบบว่าได้เชื้อแม่มาเยอะก็จะแบบนิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักทั้งคู่แหละ
แต่ก็น่ารักทั้งคู่นะอ่า
ใช่ก็ชอบ คือฉันก็ยังหมกมุ่นกับการใส่บล็อกอยู่เพราะว่ามันเป็นการใส่บล็อกที่แบบ มันง่ายอะมันสบายน่ะ
โอ้โหเออจริงๆอันนี้เรื่องจริงค่ะทุกคนเรื่องนี้เราก็วัดกันมา
เรื่องจริง
เนาะวัดกันมาให้แบบใส่ง่ายๆสบายๆไม่แน่นมากอ่ะน้องบิว
ใช่ เออฉันก็
แล้วในส่วนของคู่หลักล่ะยังจะมีฉากหวานหรือมีความเข้มข้นหรือมีอะไรที่มันแบบทำให้แบบตื่นเต้นเร้าใจอะไรอย่างเงี้ย มีไหม
คือเรื่องเนี้ยสิ่งเดียวสิ่งเดียวที่วิวการันตีเลยว่าทุกคนจะได้ไปคือความคลั่งรักของพระเอกคือคลั่งแบบคลั่งไม่ไหวคลั่งมันจะทุกวินาทีเขาทำอะไรก็แบบสวยจังเลยน่ารักจังเลยนอนก็สวยกินข้าวก็สวยขี่ม้าก็สวยทำอะไรก็สวยแบบคลั่งมากเขาเขานอนก็ยังแบบโอ๊ยแบบ
ใช่ ไม่เออ
คือ
ตอนที่เขานอนอยู่อะในฝันเขาจะมีเราไหมมันขนาดนั้น
อ่าอันนั้นก็เรื่อง
จริง
มันเกินไป
อันนี้จริง
หนึ่งในเรื่องในเรื่องของการชมรูปลักษณ์ภายนอกก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการเสียสละความรักหรือการแสดงความรักแบบ
เออ
สุดท้ายแล้วคนที่เขาคิดถึงมาตลอดเป็นอันดับหนึ่งในใจพระเอกอะก็คือตัวนายเอกคือเป็น
ใช
เป็นพระเอกที่เป็นตัวแทนของ
่
ใช่
ความคลั่งรักทั้งต่อหน้าและลับหลังเอางี้ดีกว่าทั้งการแสดงออกและในใจยังไงฉันก็รักเธอคนเดียวฉันพร้อมเสียสละทำทุกอย่างเพื่อเธออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
รับหลัง
คือทั้งชีวิตให้เขาไปแล้วอ่ะจริง
ดีมากเป็นความรักที่ลึกซึ้งมากใช่ถูกทุกคนแล้วมันจะมีซีนอย่างนี้อยู่เนาะที่แบบ มีเปิดโปงออกมาเห็นว่าอ๋อสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆเออเออ ใช่ใช่มันมีอยู่ซึ่งแบบอันเนี้ยต้องเป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่ใครที่ชอบแนวผู้ชายสามีข้างรักดีกว่าแฟนข้างรักมากต้องเรื่องนี้เรื่องนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดพระเอกข้างรักพี่ว่าติดโพของพี่แน่นอนสำหรับเรื่องนี้นะ
แต่เออ ติดแน่นอนแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเราชมพระเอกไปเยอะแล้วจริงๆนายเอกเขาก็มีความคลั่งรักนะเขาอาจจะแสดงออกไม่เก่งแต่เขาเน้นที่การกระทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยชีวิตเขาเขาอาจจะให้ได้เลยก็ได้นะพี่แน็กอูฟเนี้ย
เนอะ นี่ไงติดโพอีกแล้วคู่นี้ต้องมาป่ะ
เออ
โอ้ พรมของ rose ของเราจะมีได้ไงอ่ะพระเอกคลั่งรักนางเอกสุดปังอ่ะนางเอกของเราน่ะใช่ไหม
เออนั่นแหละ จริงแต่ว่าเป็นเป็นแบบพระเอกนางเอกที่แบบดีมากเคมีดีงามมากแล้วก็คู่รองอะไรอย่างงี้ก็ดีเนาะอืม
อืมแต่พี่อ่ะพี่อ่ะความจริง
ที่สำคัญเออ
อืมพี่อ่ะชอบเรื่องนี้ตรงที่ว่าแบบเออได้ฉันไม่ใช่ฉันตาฉันใช่ไหมใช่
มาพี่แนทพี่แนท ใช่พี่แนทพี่พี่แนทพี่แนท
<laughs>
กูต้องต้องให้สัญญาณก่อนหนึ่งแมตช์เราจะได้พูดแทรกกันพี่แนทเลย
ฉันน่ะ เออใช่โอเคฉันน่ะก็ชอบเรื่องนี้ตรงที่ว่าแบบที่มันมีความแบบเทาๆของตัวละครด้วยอ่ะเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะมันคือด้านที่เราอะเห็นจริงๆได้ในมนุษย์เว้ยบางคนก็แบบดีก็แสนดีดีบางคนชั่วก็แสนชั่วชั่วแต่บางคนก็คือแบบเฮ้ยมันก็จะมีแบบเทาๆด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ นักเขียนเขียนออกมาได้ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยกับการที่เหมือนแบบเอาเหมือนเอาเหมือนจิตวิญญาณของคนจริงๆอ่ะเอาเข้ามาใส่ในตัวละครอะไรเงี้ย อืม
อืม
<coughs> แล้วทำไมดูดีๆฉันก็ดราม่าล่ะเสียงฉันดราม่าทำไม
คือ คือถ้าจะให้วิวพูดอะในกรณีในกรณีตัวละครที่เป็นแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่าพระเอกอะเขาอวยมาตั้งแต่เล่มแรกว่าเป็นคนที่แบบขาวมากคือแบบเป็นเหมือนกับและนายเอกเขาเป็นแบบอดีตอดีตประมุขพรรคมารอะแล้วคือแบบพอมาเจอกันกับคนที่ขาวมากๆอะคือปกติเราก็คงคิดว่าพระเอกก็คงจะขาวอย่างเงี้ยไปตลอด
อืม อืม มันคงอยู่กันไม่ได้หรอกอืม
แต่หนูแค่รู้สึกว่าแบบว่าพอมัน พอเป็นเล่มสองเล่มสามอะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบพระเอกอะเขายอมที่จะเทอะไรบางอย่างไม่ยอมขาวร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะมารักกับคนดำคนคนแบบเขาเรียกอะไรอะเทาๆแบบนายเอกอะ
อืม ที่แบบเทาๆเข้มๆอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วอะ
อืม
ในทุกคนน่ะชีวิตทุกคนน่ะมันไม่มีใครขาวไปหมดหรอกหรือดำไปหมดหรอกเว้ยมันก็คือมันเป็นเทาๆ
ใช่ ใช่ใช่
แหละแล้วคือเรื่องเนี้ยมันสื่อออกมาได้ดีว่าความจริงแล้วอะคนคนคนเราคนหนึ่งอะมันไม่จำเป็นต้องขาวไปที่สุดก็ได้มันอาจจะมีแบบความเทาๆก็ได้แต่ความเทาๆอันเนี้ยมันจะต้องไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใครอะประมาณเนี้ย
ก็
ใช่
อืม
ใช่
อืม ก็อย่างที่บอกไงเล่มแรกๆนายเอกเขาก็เป็นงูพิษอยู่ช่วงหนึ่งไง
ดี
นางงูพิษมากไม่ใช่ช่วงหนึ่งอะนางงูพิษเลย
ฝ่อ ฝ่อ
โอ้
ช่วงแรกๆไงที่แบบ
อ้อมากเป็นแบบอ่าคือตลอดเลย
เอะอะก็จะ ฆ่าตลอดเป็นไงล่ะฆ่าไปฆ่ามาลูกสองงงเด้อสู
งงมากไม่
งงปะล่ะ
งง
รักไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบเลยแต่ลูกสองงงมาก
บ้า
บ้า
ไม่
งง
บอ
ชอบ
มาก
ใครชอบไม่มี
คิดไปเองหรือเปล่าบ้าไม่มีเลย
เออใครชอบไม่มี
มีลูกสองก็แค่นั้นแหละ
ไม่ได้สนใจไม่ได้แบบ เออแค่เขาออกไปข้างนอกไปกินข้าวไม่ได้กลับมาก็เหงาแค่นั้นเองไม่ได้
อะไร
ใคร
ชอบ
อืมไม่ได้
ชอบ
แค่เหม่อ
ชอบ
ไม่มี
มองนอกหน้าต่างไม่ได้ชอบ
โอ้ไม่ได้ชอบ
แค่รู้สึกว่าถ้าถ้าแฟนต้องแบบออกออกไปไกลไปทำภารกิจหรือไปช่วยผู้คนอะไรปล่อยแฟนไปคนเดียวไม่ได้ต้องไปกับแฟนฝากลูกไว้ที่คนอื่นนะเพราะยังไงเราต้องไปดูแลสามีโอเคไม่ได้ชอบ
อืม เออ ไม่ได้ชอบบ้า
ไม่ได้ชอบ
ไม่
ใช่ไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบ
ทุกคนเข้าใจผิดว่าแบบเขาชอบกันเปล่าเขาไม่ได้ชอบที่พระเอกบางทีแบบพระเอกฝันถึงอะไรเงี้ยไม่ได้ชอบนะไม่ได้ชอบไม่มีใครชอบกันไม่มีไม่หรอกเอ
ไม่ได้รัก
เรื่องนี้เขาฆ่า
มาแล้วก็
เราแข่งประกอบ
ฟันกันตลอด
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ที่แบบทุกคนจะต้องไม่พลาดเล่มสามเนี่ยก็คือเล่มสามมีตอนพิเศษนะคะทุกคนอ่า
อืม ใช่ทุกคน
ตอนพิเศษก็คือแน่นอนว่าเป็นตอนพิเศษที่ทุกคนรอคอยมากๆแน่นอนแล้วก็ทุกคนพออ่านแล้วรู้สึกแบบ นี่แหละที่ฉันตามหาเพราะว่ามันแซ่บมันร้อนแรงมากมันฮอตฉ่ามากน้องบิวไปโซโล่ดิ
สปอยมาสักนิด
ไม่คือตอนพิเศษอะบิวอะไม่อยาก spoil อะไรเยอะเพราะว่ามันเป็นตอนเดียวคือ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคำว่าที่บิวแบบไม่อยาก spoil อะไรเยอะแน่นะบิวใช่แน่ไม่อยาก
<laughs>
spoil อะไรเยอะให้จริงนะ
ไม่ spoil เลยไม่ spoil เลยคือ
สักพัก spoil หมดบท บทนั้นเลยไม่ได้นะ
แบบแตะเฉยๆแตะเฉยๆว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบว่า
อ่ะแต่โอเคโอเคได้ได้ได้
มันมันต่อเนื่องจากตอนตอนจบก็จริงแต่ว่าในในถ้าเกิดใครเคยอ่านเล่มสองอาจจะรู้ว่าตอนพิเศษมันเยอะมากใช่ปะคือมันแซ่บทุกตอนพิเศษอยู่แล้วอะแต่พอมาเป็นตอนพิเศษของเล่มสุดท้ายอะมันจะต้องพิเศษมากๆกว่าเล่มอื่นซึ่งมันปังจนแบบบิวรู้สึกว่ามันกลมกล่อมต่อให้มีตอนเดียวแต่รู้สึกว่าแบบเออแบบเนี้ยมันโอเคแล้วไม่ต้องเยอะไปกว่านี้เท่านี้โอเคแต่มันคืออะไรอะต้องไปอ่านเอง
อืม อืม เออนี่ถ้าเมื่อกี้ไม่ห้ามก่อนนะมาหมดแล้ว เออจริงเนาะเรื่องเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องบอกว่า เกินคาดพวกเราอีกเรื่องนึงเลยเนาะเราเราไม่คิดว่าหลายๆคนจะชอบเรื่องนี้มากขนาดนี้แต่พอแบบตั้งแต่ที่เราปล่อยเล่มหนึ่งออกมาปล่อยทดลองอ่านมาเลยดีกว่าเนาะตั้งแต่เล่มแรก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งผลตอบรับคือแบบดีมากดีเกินคาดมากๆเลยต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่แบบสนใจแล้วก็ชอบเรื่องนี้นะคะสำหรับเล่ห์รักประมุขพรรคมารนะจ๊ะ
ดีมาก อ๋อแล้วก็ขอฝากไว้อีกนิดนึงด้วยสำหรับใครที่ชอบแนวนี้เนาะแนวยุทธภพอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นเรื่องใหม่เป็นแนวยุทธภพเหมือนกัน
อืมอืม เออ
เป็นแนวพรรคมารเหมือนกันด้วยแต่ว่าในความเหมือนมันจะมีความต่างทุกคนอ่า
เออ อืม
มันจะมี comedy เข้ามาผสมด้วยอะไรเล็กน้อยยังไงก็ฝากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะคะสนุกไม่แพ้กันแน่นอนอืม
เอย อืมแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีนิยายอะไรที่อยากจะแนะนำเนาะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อยากจะแบบเอ้ยมาดามหรือพี่ๆคะเรื่องนี้ดีมากเลยค่ะพี่แนทพี่กิ๊กน้องบิวเรื่องนี้ดีค่ะรบกวนไปฝากทางกองหน่อยได้ไหมอย่างนี้ได้เลยเสนอกันเข้า
ถูกถูก
บิวยังเป็นน้องบิวสำหรับคนคนอื่นด้วยเหรอ
มาได้นะคะ ใช่ใช่ก็ยังเป็นน้องบิวอยู่อาจจะยังเป็นเป็นเป็นไหมนะเป็นสิต้องเป็นน้องบิวสิเออ โอเคทุกคน ฉันก็ยังมอง
โอเค น่าจะแบบ
บล็อกอยู่
พอหอมปากหอมคอแล้วเราก็ปล่อยให้พี่แนทได้ไปชื่นชมบล็อกต่อไปดีกว่านะคะทุกคน
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราพูดไปมากกว่านี้มันจะเป็นการสปอยไง แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแบบมันพรีเมียมขนาดไหน ดูความหนาของเล่ม ดูความสนุกของเรื่อง ดูความฟินของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย มันปังมาก ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ทุกคนพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะห้าม
อืม
ใช่ค่ะ
พลาดนะคะ ห้ามพลาดห้ามพลาด นี่แล้วก็ยังไงเราก็
โอเค มา
ฝากติดตามรายการ Fictionary Podcast ของเราด้วยเนาะทุกวันพฤหัสบ่ายสามโมงนะคะ ที่ช่องทางถ้าจะเป็นฟังเป็นฟังเนาะฟังปกติที่ SoundCloud
ใช่ค่ะ
Spotify Podbean นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะเห็นหน้าเรา แล้วก็เห็นบล็อกเห็นทุกอย่างที่เราโชว์วันนี้นะคะ ดูได้ที่ youtube dot com slash amarinbooks นะจ๊ะ เหนื่อยเลย
<sighs> ถูกต้องค่ะ
เราต้องไปแล้วหรอ
เก่งมาก
เราไม่อยากไปเลยอ่ะ
โอ้ไปเถอะยังทำงานไม่เสร็จ
ก่อนไปให้ดูอีกหนึ่งรอบ ให้ดูของแถมอีกหนึ่งรอบเนี่ยฉันก็แกะเข้าแกะออก ก่อนลาทุกคนไปนะคะ ตอนนี้บล็อกยังมีวางจำหน่ายอยู่นะคะ ทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
ใช่บล็อกยังมีวางจำหน่ายอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่ารีบซื้อก่อนจะยิ่งได้เร็ว และจะยิ่งได้ตับของพรีเมียมขนาดเนี้ย เราจะช้าได้เหรอคะ เราต้องเร็วนะคะ ไม่ได้เลยนะคะต้องเร็ว
ขายเก่ง ขายเก่ง แล้วก็จิบิที่ไม่ใช่คำว่าจิบิ จิบิที่เรียกว่าจิบิ
จีบี
อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนโอเค
คือถ้าถ้าน้องจีบีอยู่กับบิวอะก็คือใหญ่กว่ามือบิวอะ
ใช่ แต่คือทุกคนทุกคนช่วยเบาเสียงตรงนี้นะ
ก็คือเป็นจีบีที่ใหญ่
ใช่ เราต้องบอกว่า
จีบีใหญ่ไซ
งง
ทุกคน
ตะโกนไซตะโกน
ใช่ เบาตรงนี้นะ
จีบี
แล้วจะบอกว่าอันนี้เป็นไซส์จิบิ อย่างนี้นะคะทุกคน
จีบี
โอเค บังหน้ามิดเลย
พอเหอะสงสารคนตัด เราไปกันเถอะทุกคน
เราต้องไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็รอติดตาม อี พี หน้านะคะ ว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรอีก เรื่องปังๆเล่มไหนกันอีกนะจ๊ะเออ
หรืออยากให้พูดถึงเรื่องไหนก็ไอ้นี่มาได้เนอะ
แนะนำกันเข้ามาได้
คอมเมนต์บอกได้นะคะ คอมเมนต์บอก
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
ใช่แต่เป็นของสำนักพิมพ์โลนะเตง อย่าผิดสำนักพิมพ์นะ
อุ๊ยเหมือนไปเจออะไรมา
เจอบ่อยมากเลยอะเตง
มา
โอเค ต้องไปแล้วนะคะวันนี้
เอาล่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แค่จะไปยังไม่พร้อมกันเลยอ่ะปวดหัว
บ๊ายบาย ไปพร้อมกันเลย
ไปก่อน
บ๊ายบาย
นิยายรักน้ำเน่าที่นางร้ายบังเอิญมีชื่อแซ่เดียวกันกับนางเอก บังเอิญยิ่งกว่านั้นยังขาพิการตั้งแต่ตอนเด็กเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน ไม่ต้องเสียเวลาคิดก็รู้ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิญญาณหรือสุขภาพร่างกาย คนทั้งคู่มีโอกาสล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว เรื่องราวของหวีเซียง น้องสาวขี้อ้อนกับอวีผินเหยียน พี่ชายแสนดีที่ไม่เคยขัดใจน้องสาวเลยสักครั้ง จะเป็นอย่างไร พี่ชายคนนี้จะคลั่งรักมากขนาดไหน ติดตามได้ใน ค่ำคืนนั้นลมวสันต์มาเยือน สามเล่มจบ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ amarinbooks dot com
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks.